พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ภายหลังการแถลงนโยบายประจำปี 2560 ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้มีการประกาศอย่างชัดเจนครับว่า ปีนี้จะมีโมเดลใหม่ทั้งหมด 8 รุ่น ประกอบไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ตลาด 4 รุ่น บิ๊กไบค์อีก 4 รุ่น รวมกันแล้วทั้งหมด 8 รุ่นด้วยกัน โดยรุ่นแรกที่มีการเปิดตัวไปแล้วก็คือ YZF R15 New Model ของปี 2017 ได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางการติดตามอย่างมากมายของแฟนๆ Yamaha ที่เฝ้ารอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า รุ่นที่ 2 ของ Yamaha ในปีนี้จะเป็นรุ่นอะไร และก็จะมีรูปแบบหน้าตาเป็นอย่างไร ประเภทไหน สัปดาห์นี้เราจะมาวิเคราะห์กันอย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงงานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคม โดยจากการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับก็พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ว่า รุ่นที่ 2 ของ Yamaha ในปีนี้ คาดว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบออโตเมติกรุ่นใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นแบบ Big Scooter 300 cc รุ่น X-MAX 300 หรืออาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกที่มีลักษณะของแฟชั่น อย่างเช่น Yamaha CUXI 115 cc ของไต้หวันคันนี้ นี่คือภาพของ Yamaha CUXI นะครับที่ได้มีการเปิดตัวไปตั้งแต่ปี 2006 หรือว่าปี 2549 ที่ผ่านมา โดยโมเดลแรกของ QC เป็นขนาดเครื่องยนต์ 100 cc ภายหลังการเปิดตัวมาแล้ว 8 ปี เดือนกุมภาพันธ์ปี 2014 ได้มีการเปิดตัวรุ่น QC 115 cc คันนี้ และจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับเป็นเวลากว่า 3 ปีแล้วที่ QC 115 cc ออกจำหน่ายในไต้หวัน มันคือออโตเมติกแบบแฟชั่นที่ผมนำให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั้น เพื่อเป็นตัวอย่างครับ ผมไม่ได้บอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Yamaha เมืองไทยจะเอารุ่นนี้เข้ามาสู่ตลาดของคนไทยเรา แต่ว่าในแนวทางของมอเตอร์ไซค์แบบนี้ รูปทรงเหลี่ยมๆสันๆที่แตกต่างจากไฟหน้ากลมๆโค้งมนในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้น อาจจะเป็นแนวทางใหม่ของ Yamaha เมืองไทย ที่อาจจะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกรุ่นใหม่ ในแนวทางของแฟชั่นโมเดล เป็นการเสริมตลาดให้กับกลุ่มออโตเมติกของ Yamaha ที่เคยเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของเมืองไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าในภายหลังนั้นนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงโมเดลหลายรุ่น บางรุ่นก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่บางรุ่นก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใด ซึ่งการประกาศเปิดตัวรถใหม่ของ Yamaha ในปีนี้ทั้งหมด 4 รุ่นนั้น ก็เชื่อว่านะครับในงานมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึงปลายเดือนมีนาคม 2560 นั้น อาจจะมีการเปิดตัว Big Scooter 300cc รุ่น X-Max 300 หรืออาจจะเป็นรุ่นนี้ครับ ก็คือรุ่นออโตเมติกแบบแนวแฟชั่น เครื่องยนต์ 125cc รุ่นใหม่ ซึ่งอาจเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา ต้องบอกเลยครับว่าจะเป็นโมเดลที่แตกต่างจากคันนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าเจ้า QC 115cc นะครับใช้วงล้อ 10 นิ้ว เครื่องยนต์รุ่นเก่านะครับซึ่งเมืองไทยเรานั้นวันนี้พัฒนาก้าวข้ามไปแล้วเป็น 125 cc คงไม่กลับไปที่ 115 cc อย่างแน่นอน มาลุ้นกันดูนะครับว่าในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ เราจะได้เจอตัวใหม่ของ Yamaha เป็นแบบออโตเมติกแฟชั่นหรือ Big Scooter 300 cc ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างมากในขณะนี้